ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกะยอสดเด้อครับพี่น้อง หรือว่าปอเปี๊ยะสดนี่แหละครับ ขั้นตอนแรกเราสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันก่อนเนาะครับ อันนี้สิเป็นน้ำเปล่า เราก็เทลงโลด กวนใส่ไฟกลางเด้อพี่น้อง อันนี้บัดนี้เราสิใส่อันน้ำตาลครับ ใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 1 ถ้วยตวงคือกัน คันหวานหลายเราก็เติมน้ำส้มสายชูหลายครับ แต่ว่าผมนี่สิใส่อันอิหยังก็ อันน้ำส้มสายชูประมาณ 1 ถ้วยน้อยหนึ่งก่อนครับ คันมันหวานหลายค่อยเติมลงอีกก็ได้ครับ บัดนี้เราก็กวน กวนไฟกลาง อย่าไฟแรงเด้อ เทื่อมันไหม้ กวนจนมันเหนียว จนมันเข้ากันพู้นละ จนน้ำตาลละลาย จนน้ำรู้สึกว่าน้ำตาลที่เรากวนน่ะเหนียวๆ เนาะ นี่เราก็กวนๆ ไปเรื่อยๆ ครับ บัดนี้เราก็เติมเกลือลงไปครับ ประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนชาครับ นี่เกลือเทลงไปเลยครับ แล้วก็กวนต่อ ต่อไปเราสิใส่พริกครับ อันนี้เป็นพริกต้มนะครับ กับกระเทียมเราโขลกๆ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเทลงน้ำเชื่อมที่เรากวนไว้หม่องหนึ่งเนี่ยครับผม เราก็กวนให้เพิ่นจนเข้ากันจนสุกดีนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ ก็เสร็จแล้ว คันผู้ใดมักผงความบึบก็ใส่ได้ครับผม เพื่อความนัวเนาะ นี่เรียบร้อยครับ อันนี้เราสิใส่อันหัวไชเท้าที่เราซอยไว้แล้วมาลงครับผม แล้วก็ใส่อันถั่วดินเรานี่ล่ะ ใส่ลงไปผสมกันนี่เรียบร้อยครับ บัดนี้สิเป็นขั้นตอนในการห่อเนาะ นี่เครื่องผสมเราสิมีถั่วงอก มีปีซอย มีไข่ทอด ไข่เจียวเรานี่ล่ะ ก็มาหั่นๆๆ นะครับ มีข้าวปุ้น มีแคบหมู แคบหมูที่เราตำให้ละเอียดครับ มีต้นหอม ผักชี สะระแหน่ครับ มีกะหล่ำนำ นี่แหละครับ ประมาณนี้ ส่วนผสมของเราก็ได้ แล้วสิมีอันนี้นำครับ อย่าลืมนะครับ เป็นแผ่นปอเปี๊ยะครับ เราไปแช่น้ำ นี่ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการห่อ ผมห่อบ่เป็นครับ ผมก็เลยให้น้ามาห่อให้ อันนี้สิเป็นสลัด แล้วก็ต้นหอม ผักชี สะระแหน่ เราก็เรียงไว้อันพอดีพอดีเนาะครับ อย่าเฮ็ดอันใหญ่หลาย มันสิห่อใหญ่ มันสิแตกเด้อครับผม คันเฮ็ดห่อใหญ่หลายก็ได้ อันนี้สิเป็นหัวปลีซอยครับ หัวปลีสับนี่ล่ะ เราก็มาใส่เป็นกะหล่ำ คันมักกะหล่ำสีก็ใส่กะหล่ำสีก็ได้ครับ นี่ถั่วงอกครับ เอาลงไปเลย ข้าวปุ้นครับ อย่าลืม แนวแซ่บเด้ข้าวปุ้นนี่ ใส่ลงไปเลยครับ ต่อไปสิเป็นไข่ครับ ไข่เจียวหรือว่าไข่ทอดเรามาหั่นเป็นเส้นเนี่ยครับ นี่จะเป็นแคบหมูบดหรือว่าแคบหมูที่เราเอามาตำนะครับ นี่เรียบร้อย เราใส่ประมาณนี้ อย่าใส่ใหญ่หลายเด้อครับ มันสิแตก เราก็ค่อยๆ ม้วนเนาะ นี่ ค่อยๆ ม้วนเพิ่นไป แผ่นปอเปี๊ยะนี่เราอย่าจุ่มน้ำโดนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะละลาย เราก็จุ่ม จุ่มน้อยๆ แล้วเราก็เอาขึ้นมา มาพักไว้ เดี๋ยวเพิ่นจะซึมเข้าเองคือเก่าล่ะครับผม เพิ่นกินสดได้อยู่ นี่เราก็ม้วนๆ ไปเลยครับ ม้วนจนเพิ่นสุดพู้นละ นี่ได้ประมาณนี้ล่ะครับ โอ้ย พากย์ไปน้ำลายไหลไป นี่ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย บัดนี้ขอตัวเฮ็ดเร็วๆ ก่อนเด้อครับผม เฮ็ด นี่เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดคือกันนี่ล่ะครับ เฮ็ดจนแล้วพู้นละ จนของเราเบิด นี่ล่ะครับ ส่วนผสมมีประมาณนี้ บ่หลายเลยเด้ครับผม เฮ็ดง่ายๆ ว่าแต่เฮาพันเป็นว่าติ ว่าแต่เฮาห่อบ่แตกนะครับ คันเฮ็ดอันใหญ่หลายมันก็สิแตกนี่ครับ ประมาณนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ อันนี้กินกับน้ำจิ้มที่เฮาเฮ็ดหว่างหนึ่งนี่แซ่บปานหยังเด้ครับ น้ำจิ้มนี่แซ่บบ่แซ่บอยู่กับผู้มักเด้อครับ อันนี้ผมมาบอกวิธีการอิหยังก็วิธีการผสม วิธีการปรุงเนาะ ส่วนเค็ม นัว หวานเนี่ย เฮาก็ใส่อันตามความมักครับ นี่เรียบร้อย คันพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ กับครัวชัวร์แนเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ